อีกได้เบิ่งเปิดเบิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามาพบกับการติดตามสถานการณ์ประเมินสถานการณ์น้ำ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ในห่วงนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดู จริงๆสถานการณ์ในช่วงนี้ก็เริ่มมีน้ำหลากในหลายพื้นที่แล้วนะครับผมแต่ทีเนี้ย เราจะมาเริ่มจากการประเมินสภาพอากาศก่อนนะครับเบื้องต้น
เอากรมอุตุครับกรมอุตุ
ยังไงครับ เดี๋ยวทางกรมอุตุ รายงานข้อมูลให้ทาง ผู้รับชมรับฟังได้รับทราบครับ
มีแจ้งเตือนอะไรช่วงนี้
ครับครับสวัสดีครับผมครับนี่
เอาเล่นแค่นี้เหรอ
แจ้งเตือนแจ้งเตือน17
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับตอนนี้สถานการณ์น้ำปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ที่สำนักงานปภได้ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศนะครับประจำวันทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับเป็นระยะระยะ แต่ปัจจุบันนี้สืบเนื่องมาจากฝนที่มันสะสมแล้วก็ มันตกต่อเนื่อง มันก็เลยทำให้น้ำ ขึ้นมา ริมตลิ่งริมลำน้ำมูลนะครับก็จะมีน้ำ เข้ามาถึง ทางนาข้าวเกษตรกร นะครับ ส่วนอีก2 วันหรือ3 วันเนี่ยไม่แน่อาจจะมี น้ำฝนตกมาก ถึงมากบางแห่งนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
เอ๊ะในพื้นที่เสี่ยงของเราในช่วงนี้เป็นพื้นที่ไหนบ้างครับที่เรามองขนาดนี้
พื้นที่เสี่ยงส่วนมากจะเป็นที่ลุ่มต่ำครับที่อยู่ติดกับลำห้วย
อืม
เอา
<laughs> ลุ่มต่ำที่ติดกับลำห้วยนะครับลำห้วยสาขา
อืม อืม
นะครับ ที่มันเสี่ยงก็คือมันเคยท่วมซ้ำซากอย่างนี้นะครับ
อืม
มันอาจจะมีผลกระทบต่อพื้นที่อื่นก็ได้เพราะว่าบางพื้นที่แต่ละปีมีการถมสร้างถนนทางอะไรที่มันขวางทางน้ำแล้วทำให้มีผลกระทบนะครับ
อืม
มีห้วยไหนบ้างครับจะได้เอาเจาะจงไปเลยนะพี่
จะจงไปถ้าเป็นลำน้ำสายหลักนะครับก็จะมีแม่น้ำมูลเป็นสายหลักอยู่แล้วครับเพราะว่าพื้นที่ ยาวแล้ว กว้างไกล ส่วนต่อมาก็จะเป็นลำห้วยสาขามาแต่ลำห้วยทับทันนะครับจะมีอำเภอห้วยทับทัน อำเภอเมืองจันทร์
อืม
แล้วก็อำเภอโพสีแล้วก็สุดท้ายที่บึงบูร
อืม
เดี๋ยวไล่ให้ครบนะ
ต่อจาก ห้วยทับทันมาก็จะเป็นห้วยสำราญ
อืม
ต้นน้ำอยู่ที่ภูสิงห์ครับก็จะไหลผ่าน ขุขันธ์ปางกู วังหินอุทุมพรจบที่อำเภอเมืองครับ
อืม จริงๆครับประเมินสถานการณ์ภาพรวมในขณะนี้เรามีแนวโน้มที่ฝนน้ำจะท่วมเข้ามาถึงในเขตเทศบาลเมืองไหมพี่ในการคาดการณ์เราเบื้องต้นขณะนี้
ถ้าคาดการณ์ถ้าเกิดว่ามีพายุหรือว่าอะไรที่เป็นพายุที่เข้ามาที่จังหวัดศรีสะเกษเต็มๆนะครับผมว่าไม่รอดครับ เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำมันก็ล้นเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะว่ามันมี ลำห้วยชีที่ไหลลงที่อำเภอกันทลม แล้วก็ มันก็จะ ขึ้นมาข้างบน ถ้ามีพายุเข้าช่วงนี้ ผมคิดว่าน่าจะหนักครับ
คล้ายๆว่าตอนนี้คือน้ำในพื้นที่เราเนี่ยไม่สามารถระบายลงไปได้ที่ปลายทางได้เพราะว่าแม่น้ำชีก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากเราก็ขอบคุณพี่เกียรติครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่เดี๋ยวต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์พายุแล้วครับเดี๋ยวทางเชิญน้อง
ครับผมครับครับ
เอ้ย
เจมส์ present เรื่องนี้ครับผม
มาเป็นผมได้ไงเรื่องสถานการณ์พายุ
ใช่ครับ
ถ้าดูในภาพถ่ายอากาศตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่มีพายุลูกไหนที่จะส่งผลกระทบต่อ
นี่ละหนังอยู่ในรายการดีละ
ประเทศไทยเราได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พายุที่มาตอนนี้ก็คือ
ทางเอาตัวเยอะมาก
ยังขึ้นไปทางเหนือนะครับขึ้นไปทางที่ ยังพัดขึ้นไป ทิศด้านบนนะครับก็คือไม่มีผลกับประเทศไทยนะครับซึ่งพายุที่จะมีผลกับประเทศไทยก็คือพายุที่ก่อตัว
อืม
ระหว่างกลางของประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เข้าสู่ ทะเลจีนใต้อ่าวตังเกียแล้วก็ขึ้นประเทศไทยเท่านั้นครับถึงจะมีผลแต่ตอนนี้ก็คือเรื่องพายุ
อืม
ไม่มีอะไรน่าห่วงครับถ้าห่วงก็คือน่าจะเป็นแค่ร่องความกดอากาศเท่านั้นเองครับผม
อืมก็คือเราแปลว่าประมาณว่าสถานการณ์ในช่วงนี้คือว่า ยังไม่มีแนวโน้มที่จะเกิดพายุในพื้นที่เราคือยังไม่มี
ใช่ครับ
ใช่
แนวโน้มความเสี่ยง
ใช่ครับ
ในห่วง1 ถึง 2 สัปดาห์นี้
ครับเดี๋ยว
ประมาณนี้ไหมครับที่เราคาดการณ์
อ๋อไม่ต้องถึง 2 สัปดาห์เอาแค่สัปดาห์นี้ก่อน
เดี๋ยวขอเพิ่มได้ไหมครับ
ในห่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ครับเพราะ
ขอเพิ่มได้ไหมครับ
ว่าช่วงนี้มันมีแค่ร่องครับผม
ขอเพิ่มหน่อยนะครับ
อืม
เชิญทางกรมอุตุครับ
ครับ
พี่เจ็บเอาหน้ามาดิไม่เห็นหน้าพี่เจ็บ
เมื่อ เมื่อกี้มันเจพูดถึงเรื่องพายุนะครับส่วนที่น่าวิตกกังวลที่สุดคือ ร่องมรสุมมากกว่าครับเพราะว่าร่องนี้มันจะพาดอยู่จังหวัดอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเดือนแล้วครับผมสังเกตว่ามันไม่ขึ้นก็ลงแค่นั้นแหละครับตัวนี้จะหนักครับถ้ามันแช่ตรงไหนมันก็จะตกอยู่นั้นครับ
อืม อืม
ครับขอสอนนิดหน่อยครับ
นะครับผมก็
อืม ไม่นิดนะครับ
ตามสถานการณ์ภาพรวมที่ทางเรา ได้รายงานทุกท่านทราบนะครับก็คือในขณะนี้สุดท้ายนะครับคือในขณะนี้ตอนนี้เรามีการทำแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนให้ประชาชน ในพื้นที่นะครับโดยตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ทำหนังสือแจ้งเตือนประชาชนในห่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 21
มือสั่น
กันยายนนี้นะครับกันยายนนี้ก็คือให้เฝ้าระวังในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำหลากน้ำป่าน้ำหลากน้ำท่วมขังน้ำเอ่อล้นตลิ่งต่างๆในพื้นที่เราก็คือ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์ไว้เพราะอาจจะมีแนวโน้มเกิดฝนตามร่องอากาศตามที่ พี่ๆทางปภ.ของเราได้วิเคราะห์สถานการณ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ขอฝากไว้ในช่วงนี้นะครับก็คือให้ทุกท่านติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับผม
ขอเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับว่าตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษเรามีสถานการณ์อุทกภัยที่ไหนบ้างครับผม
ขณะนี้นะครับก็คือขณะนี้ก็คือเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่9อำเภอนะครับผมก็คือ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์และก็มีคลี่คลายหลายๆพื้นที่ครับผมเช่นอำเภอขุขันธ์อย่างเงี้ย
ขอบินด้วย
ขุขันธ์ก็คลี่คลายแล้วตอนนี้ในหลายพื้นที่ก็เริ่มมีเกิดสถานการณ์ขึ้นมาใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นอำเภอห้วยทับทันอย่างเงี้ยก็เริ่มเกิดสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นมาและเริ่มน้ำเอ่อขึ้นมาจากลำห้วยวะแล้วนะครับ
ขอบินเหลืองด้วย แต่ใส่ผิดบ่
ก็คือยังต้องเฝ้าสถานการณ์ต่อไปในหลายพื้นที่
ผิดเบอร์
ในส่วนของการอพยพก็มีประชาชนบางส่วนเริ่มอพยพขึ้นมาและในเขตเทศบาลเมืองก็คือทางเทศบาลเมืองได้อพยพคนขึ้นมา อยู่ประจำในจุดพักพิงนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่ท่วมขังเป็นประจำนะครับก็เริ่มทยอยคนขึ้นมาในพื้นที่และในส่วนนี้ก็คือเราต้องเฝ้าดูสถานการณ์ต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ
มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรจะฝากถึง พี่ๆน้องๆ
ก็อยากเสริมอีกครับ อยากให้ประชาชนหรือว่า
เสริมบ่อยนะฮะ
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างเช่น ดูทีวีดูข่าว แล้วก็ดูสภาพอากาศแต่ละวัน
ครับ
เราสามารถดูด้วยเองก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้าน
แล้วถ้าบ้านใครไม่มีทีวีทำไงครับ
ติดตามทางเว็บแต่ถ้าไม่มีทีวีก็ไปถามข้างบ้านก็ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ในวันนี้สำหรับพวกเรา3คนนะครับก็ขอจบ การ ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นของจังหวัดศรีสะเกษในห่วงนี้ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ